ค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ ก็ วันนี้นะคะ หลังจากที่นักเรียนเนี่ยได้มีการ ทำในเรื่องของตัวเนื้อหาแล้วก็ใส่เลขหน้ากันไปแล้วนะคะ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วจำได้ไหมคะ ทีนี้วันนี้เราจะมาสร้างตัวสารบัญนะคะ ในสัปดาห์ที่แล้วครูให้นักเรียนเนี่ยทำหน้าปกแล้วคำนำไปแล้วนะคะ แล้วก็ มีตัวเนื้อหาที่เราปรับแต่งเรียบร้อยละ มีการใส่เลขหน้าแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสร้างสารบัญนะคะ โดยเป็นการสร้างสารบัญแบบอัตโนมัตินะคะ นักเรียนจะได้ไม่ต้องมาพิมพ์ มาพิมพ์ในแต่ละ หัวข้อนะคะ วิธีการง่ายๆนะคะ นักเรียน ตามที่ครูบอกก็คือตัวเนื้อหาของเล่มรายงานเราเนี่ย เราจะมีหัวข้อใหญ่กับหัวข้อย่อยใช่ไหมคะ ซึ่งในเล่มรายงานเล่มนี้ เราจะมีแค่สองหัวข้อก็คือหัวข้อใหญ่ หัวข้อใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ที่ครูเคยบอกว่าให้มีไซส์ประมาณยี่สิบ ตัวอักษรประมาณยี่สิบใช่ไหมคะ เป็นหัวข้อหลักของเรื่องนั้น อย่างเช่น อย่างนี้ประวัติศาสตร์เป็นหัวข้อใหญ่นะคะ โดยมีหัวข้อย่อยด้านในก็คือ แต่ละสมัยที่อยู่ในประวัติศาสตร์นะคะ อันนี้เป็นเป็นตัวอย่างนะ นักเรียนต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน ซึ่งวันนี้เราจะต้องมีการกำหนดในเรื่องของหัวข้อเรื่องหัวข้อใหญ่แล้วก็หัวข้อย่อยก่อนที่เราจะทำสารบัญนะคะอ่าอีกครั้งนะคะก็คืออย่างประวัติศาสตร์เนี่ยคือหัวข้อใหญ่ใช่ไหมคะ ในประวัติศาสตร์ก็จะพูดถึงสมัยสุโขทัย สมัยอยุธยา สิ่งที่เป็นแต่ละสมัยนี้เราเรียกว่าหัวข้อย่อยนะคะ เราจะให้เป็นหัวข้อที่สองนะคะอ่ะ เราจะเริ่มเข้าสู่การทำได้เลยนะคะ อันดับแรกเลย เราจะใช้การคลุมดำ เราจะกำหนดหัวข้อเรื่องนะคะ หัวข้อเรื่องเป็นสองแบบ ก็คือหัวเรื่องที่หนึ่งกับหัวเรื่องที่สอง โดยหัวเรื่องที่หนึ่งเราจะให้เป็นหัวข้อหลัก และหัวเรื่องที่สองจะเป็นหัวข้อรองลงมาในแต่ละเนื้อหานะคะ อ่ะทีนี้หลักการง่ายๆ นักเรียนคลิกคลุมดำค่ะ คลุมดำที่หัวข้อใหญ่ก่อน ตอนนี้เราจะกำหนดหัวข้อใหญ่ทั้งหมดก่อนนะคะ เมื่อเราคลิกคลุมดำแล้วให้นักเรียนไปเลือกที่เมนูหน้าแรกนะคะ หน้าแรกเสร็จแล้ว เลื่อนมาที่คำสั่ง ตรงแถบคำสั่งสไตล์นะคะ ให้เลือกหัวเรื่องที่หนึ่ง อ่าหัวเรื่องหนึ่งนะคะ เราจะให้สิ่งนี้เป็นหัวเรื่องที่หนึ่ง พอเรากดเลือกปุ๊บ เขาจะมีการเปลี่ยนสีเปลี่ยนแบบฟอนต์ตัวอักษรให้กับเรา ฉะนั้นเรา เราต้องกลับ นะคะ เมื่อตอนนี้เราเลือกละตัวหนังสือเราเปลี่ยนเป็นสีฟ้านะคะ และมีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมทิ่มลงแบบนี้อยู่ข้างหน้า แสดงว่าเราได้ทำการเลือกเลือกข้อความนี้เป็นหัวเรื่องหนึ่งละ เราจะต้องมีการปรับค่าให้มันเป็นเหมือนเดิมก่อน ก็คือเป็นฟอนต์ไทยสารบัญใช่ไหมคะ ขนาด ยี่สิบ สีดำ แล้วก็จัดกึ่งกลาง เป็นตัวหนา อ่า เราได้หัวข้อใหญ่ละ เช็คได้ยังไงว่ามันถูกไหมให้เราสังเกตดูนะคะ ลูกศร สีดำที่อยู่ข้างหน้าตรงนี้นะคะ ถ้าแบบนี้คือเราเราเลือกหัวเรื่องที่หนึ่งถูกแล้วนะคะ เมื่อเลือกเสร็จแล้วเราก็จะทำการใช้การ copy นะคะ copy ตัวคำสั่งตรงเนี้ยให้ไปอยู่ในหัวเรื่องต่างๆ ซึ่งเราได้แบ่งไว้แล้ว หัวเรื่อง หัวเรื่อง อ่า นี่ไงลูก ประวัติศาสตร์ หัวเรื่องอะไรอีก หัวเรื่องของ อ่า ภูมิศาสตร์ใช่ไหมคะ อ่ะ ทีนี้เราก็จะทำการ copy นะคะ โดยการคุมลูกคุมดำ เลือกไว้ที่หน้าแรกนะคะ เราเลือก ตัวเลือกที่บอกว่าตัวคัดลอกวางรูปแบบ เราจะเอารูปแบบหัวเรื่องที่หนึ่งเนี่ยไปวางในส่วนของหัวเรื่องที่หนึ่งทุกอันเลย เราคัดลอกอันที่หนึ่งเสร็จปุ๊บ เราเอามาคุม เห็นไหมมันจะเป็นลักษณะเป็นแปรงแบบนี้ เราลากไปเลยค่ะ คุมปุ๊บ อ่ะ อันนี้มีการเปลี่ยนแปลงละ คัดลอกจากรูปแบบด้านบนมาละ สังเกตดู อ่ะ พอเราอันที่หนึ่งเสร็จปุ๊บ เรากดคัดลอกอีกหนึ่งครั้ง คัดลอกจากอันที่สองค่ะ คัดลอกปุ๊บ เราจะเอาไปวางอันที่สามที่เป็นหัวข้อเรื่อง มันจะเป็นสัญลักษณ์รูปแปรงค่ะลูก แล้วก็วาดไปปุ๊บ อ่า แบบนี้คือคัดลอกแล้ว เราก็กลับไปคัดลอกอีก เลื่อนไปหัวเรื่อง หัวเรื่องใหญ่ก่อนนะคะ หัวเรื่อง อ่า ภูมิศาสตร์ แล้วก็คุมดำ อ่า ภูมิศาสตร์ถูกเลือกให้เป็นหัวเรื่องที่หนึ่งแล้ว เราก็ไปคัดลอกอีก คัดลอกอีก แล้วเราก็เลื่อนมา หัวเรื่องอีกเรื่องหนึ่งการเมืองการปกครอง อ่า ได้รับการเลือกแล้ว แล้วก็คัดลอกต่อ ไปยังหัวเรื่องถัดมาก็คือ อ่า การเมืองการปกครองเสร็จแล้วก็จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ปุ๊บ อ่า คัดลอกต่อ สถานที่ท่องเที่ยวเสร็จแล้วก็เป็นของดีจังหวัดพิษณุโลก อ่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราสังเกตดูหัวข้อเรื่องที่หนึ่งเราเนี่ย เป็นหัวข้อใหญ่เนี่ย มีการเลือกครบละ ต่อไปหัวข้อเรื่องที่สอง หัวข้อเรื่องที่สองก็คือสิ่งที่อยู่ภายในหัวข้อเรื่องที่หนึ่ง อ่า อย่างเงี้ย อำเภอต่างๆเนี่ย อยู่ในหัวข้อที่หนึ่งก็คือสถานที่ท่องเที่ยวใช่ไหมคะ เราก็ จะไปกำหนดหัวข้อเรื่องที่สองกันนะคะ โดยกลับขึ้นไปอีก อ่า ในตรงนี้ไม่มีหัวข้อเรื่องที่สอง ยังไม่มี ยังไม่มี อ่า ในหน้าประวัติศาสตร์เห็นไหมคะ เรามีหัวข้อเรื่องที่สอง ก็คือยุคสมัยในแต่ละประวัติศาสตร์ อย่างอันนี้เราก็จะกำหนด หัวข้อย่อยตรงนี้ให้เป็นหัวข้อเรื่องที่สอง เราคุมดำค่ะ ทำเหมือนเดิมเลย เลือกหัวเรื่องที่สอง อ่า ปรับก่อนค่ะ ปรับขนาดก่อน ไทยสารบัญขนาด สิบแปด ตัวหนาสีดำ อ่า เราจะได้หัวเรื่องละ เห็นไหมคะ มีสัญลักษณ์สามเหลี่ยมทิ่มลงแบบนี้อยู่ แล้วเราก็ทำการคัดลอกรูปแบบ เหมือนเดิมเลยค่ะ ไปที่หน้าแรกคัดลอกรูปแบบ เสร็จแล้วเราก็เอามาวางแต่ละสมัย อ่ามันก็จะ copy จากตัวข้างบนมาเลย แล้วเราก็คัดลอกต่อ อ่าสุโขทัยอยุธยาครูเลื่อนลงมาเรื่อยๆ อ่าธนบุรีเห็นไหมคะ คัดลอกต่อ ตอนนี้เรากำลังทำในหัวข้อย่อยที่สองนะคะ หัวข้อเรื่องที่สองคัดลอกต่อ อ่าเห็นไหมภูมิศาสตร์ เดี๋ยวค่อยมาขยับหน้าทีหลังนะคะ เลือกให้มันเป็นแบบนี้ก่อน อ่าคัดลอกต่อ วาดไป คัดลอกต่อ อ่าคัดลอกไป ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบ คัดลอกต่อ ปุ๊บอ่ากดคัดลอกต่อ เห็นไหมตอนนี้เรากำลังทำหัวข้อที่สอง กดคัดลอก กดคัดลอก การปกครองส่วนท้องถิ่นอ่าเสร็จแล้วสถานที่ท่องเที่ยวอำเภออ่าคัดลอก ปาดไปเลยลูก อันนี้ก็เป็นหัวข้อย่อยของของสถานที่ท่องเที่ยวแต่ละอำเภอใช่ไหมคะ กดคัดลอก อ่าเพื่อให้เขาเห็นว่ามีอำเภออะไรบ้างที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ อ่า เวลาเราเปิดสารบัญเนี่ยเราก็จะมาดูที่หน้าหน้านี้เป็นหลักนะคะนี่อ่ะพอเราได้อ่ะเหลืออีกอันหนึ่ง คัดลอกอันที่สองมาอันที่สามถัดกันมาเรื่อยๆ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วสังเกตดูจะมีสามเหลี่ยมแบบนี้ใช่ไหมคะที่ครูบอก เราก็จะกลับมาหน้าสารบัญของเราตรงนี้ ต่อไปเราจะทำการแทรกสารบัญที่เรากำลังจะทำกัน โดยไปที่เมนูการอ้างอิงนะคะ การอ้างอิง เลือกสารบัญเห็นไหมคะ เลือกสารบัญ เสร็จแล้วเราจะมาเลือกการกำหนดสารบัญเองข้างล่างสุดเลย ในตรงนี้เมื่อกี้หัวข้อเรื่องของเราเราแบ่งเป็นแค่สองหัวข้อใช่ไหมคะ ซึ่ง ซึ่งบางซึ่งมันเนี่ยสามารถมีสามหัวข้อก็ได้ แต่เมื่อกี้เราแบ่งแค่หัวข้อเรื่องที่หนึ่งกับหัวข้อเรื่องที่สองใช่ไหมลูก เราก็จะเลือกตรงการแสดงระดับเนี่ยแค่สองหัวข้อ และการเชื่อมโยงตรงนี้นะคะหลักๆเลย ใครจะเลือกแบบไม่มีก็ได้ มันก็จะเป็นชื่อเรื่อง แล้วก็หน้าใช่ไหมคะ แต่ถ้าใครอยากมีเป็นเส้นอ่ามันก็จะออกมาแบบนี้ นะคะ ซึ่งอ่าเดี๋ยวครูขอเลือกแบบเป็นเส้นละกันนะคะ รูปแบบก็เอาแบบ จากเทมเพลตนี่แหละค่ะ เป็นมาตรฐานนะคะ แล้วเราก็จะกดตกลง เห็นไหมคะ มันจะบอกเลขหน้าเรานะคะ เดี๋ยวเราค่อยขยับเนื้อหาขึ้นมาลูก อ่ามาคลิกกด delete ขึ้นมา D E L E อ่า D E L E T E นะคะ delete ขึ้นมา เห็นไหมคะ หน้าสารบัญเราตรงเนี้ย ตัวเลขมันจะตรงกับเนื้อหาตรงนี้อัตโนมัติ โดยไม่ต้องมานั่งพิมพ์เลยค่ะ เรามีแค่มาปรับแต่งฟอนต์นะคะ อ่าเอาสักสิบหกนะลูก เราก็จะมาคุมดำทั้งหมด ให้ฟอนต์ขนาดเนี่ยเป็นไทยสารบัญเอา สิบหก นะคะ แล้วก็ปรับแต่งตรงไหนอีก ปรับแต่งในตัวเนื้อหาย่อยค่ะ ในตัวเนื้อหาย่อยนะคะ เนื้อหาย่อยตรงนี้ อ่า เดี๋ยวสักครู่ เดี๋ยวครูขอคุมก่อน ทำไม ทำไมของครูมีสีพื้นมา อ๋อ ตอนที่ครูเลือกสารบัญแน่เลย เดี๋ยวสักครู่นะคะ กำหนดเอง เดี๋ยวครูลองเอาแบบไม่มีเส้นดูก่อน อ่า ถ้าไม่มีเส้นมันจะไม่อันนั้น อ่ะ แล้วก็ตรงเนี้ยเราจะมากำหนดนะคะ มากำหนด อ่า มากำหนดให้มันเป็นตัวบางนะคะลูก เพราะว่ามันเป็นส่วนที่ อ่ะ คุมดำทั้งหมดก่อน เป็นไทยสารบัญก่อน ใครอยากได้มีเส้นเหมือนเมื่อกี้ก็ได้นะคะ แต่คุณครูขอเอาแบบไม่มีเส้นดีกว่านะคะ แล้วก็ สิบหก นะคะ ทีนี้ฟอนต์ตรงรายละเอียดด้านในตรงนี้ครูจะให้มันเป็นตัวบางนะลูก ไม่ให้มันเป็นตัวหนา เห็นไหม ครูก็จะเอาออก เพราะมันเป็นหัวข้อย่อยที่อยู่ด้านในอ่ะ มันไม่ควรหนานะคะ เวลาจัดแต่งมันจะได้สวย อย่างเงี้ยลูก เอาออก ปึ๊บ อ่ะ อันนี้เป็นหัวข้อหลัก อ่ะ ถ้ามันล้นมาแบบนี้นักเรียนมัน มันไม่สวย แล้วก็ลด ลดขนาดตัวอักษรลงก็ได้นะคะ พยายามให้อยู่หน้าเดียวกัน อ่า ครูก็จะลดลง แล้วก็ลดขนาดให้เท่ากัน อ่า เห็นไหมคะ ตอนนี้เราก็ได้สารบัญโดยที่เราไม่ต้องพิมพ์ละนะคะ โดยที่เราไม่ต้องพิมพ์นะคะ อันนี้ก็เป็นการสร้างสารบัญแบบง่ายนะคะ เนี่ย ถ้าอยากให้ไอ้ตัวนี้มันออกแล้วก็คลิก คลิกที่โล่งๆที่ไหนก็ได้ เนี่ย อ่า คลิกออกที่โล่งๆนะคะ ใครอยากมีเส้นก็ไปเลือกที่มันมีเส้นเหมือนเมื่อกี้ แบบนี้เราก็จะได้สารบัญเห็นไหมหน้าก็จะตรงกัน แล้วเราก็มาจัดขยับเนื้อหาของเราให้มันสวยงามนะคะ มันก็จะไม่มีผลละ ถึงเราจะขยับไปหน้าไหน ตัวสารบัญก็จะปรับอัตโนมัติให้กับเรานะคะ ค่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้นะคะ ในเรื่องของการสร้างสารบัญนะคะ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะคะ ในการจัดทำรูปเล่มรายงานนะคะ แล้วเวลาเซฟก็เช่นเคยค่ะ ไฟล์ ครั้งแรกบันทึกก่อน บันทึกเก็บงานไว้ แล้วก็ไฟล์บันทึกเป็นนะคะ เก็บไว้ที่เรียกดูโฟลเดอร์ของนักเรียน แล้วก็เปลี่ยนนามสกุลเป็น พี ดี เอฟ นะคะ เป็น พี ดี เอฟ แล้วก็นำส่งครูให้เรียบร้อยนะคะ อ่ะ อันนี้ครูซ้ำ เดี๋ยวครูขอ เปลี่ยนรูปแบบข้างล่างตรงนี้ให้เป็น พี ดี เอฟ นะคะ วิธีการเซฟ แล้วก็ให้เราบันทึกได้เลยนะคะ เราใช้ไฟล์นี้ในการอัปโหลดส่งเข้า Google Drive ในการส่งคุณครูนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็เอาไว้แค่นี้ สวัสดีค่ะ